แม้มวยปล้ำจะถูกออกแบบมาก่อนแล้วว่าแมตช์นี้จะให้นักมวยปล้ำคนนี้ชนะ และแมตช์นี้จะต้องให้นักมวยปล้ำคนนั้นแพ้ แต่ถ้าใครที่ติดตามสถานีมวยปล้ำเราก็มักจะบอกว่านักมวยปล้ำคนนั้นเก่ง คนนี้เทพ ซึ่งก็ทำให้หลายคนที่เข้ามาต่างสงสัยว่า เฮ้ย มันจะเก่งจริงหรือไม่เก่ง มันอยู่ที่บทบาทไม่ใช่หรือ ครับ มันอยู่ที่บท แต่มันใช่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ลองคิดเล่นๆนะ สมาคมคงไม่โง่เลือกนักมวยปล้ำสุ่มสี่สุ่มห้า ซึ่งสมาคมจะต้องพิจารณาว่าจะให้นักมวยปล้ำเป็นรายบุคคลเท่านั้น เราจะมีวิธีสังเกต ห้า วิธีหลักๆ ที่มองได้ว่านักมวยปล้ำคนนั้นน่ะเก่งจริง เก่งจนสมาคมต้องเขียนให้เขาชนะบ่อยๆ หรือไม่ก็ถูกวางให้เขาโดดเด่นอยู่ตลอดเวลา วิธีแรกที่สังเกตได้ก็คือ รูปร่างหน้าตา ประตูด่านแรกที่นักมวยปล้ำทุกคนจะต้องเจอก็คือ รูปร่างหน้าตา ซึ่งถ้าดีเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ผมไม่ได้บอกว่านักมวยปล้ำอ้วนๆหรือผอมแห้งจะไม่มีโอกาสนะครับ แต่พวกที่หุ่นดีเนี่ยมันมีโอกาสที่ถูกดันมากกว่าเท่านั้น ยกตัวอย่างเอาให้เห็นเลยนะครับ ระหว่างจอร์ซีนากับบรอนสันรีดมายืนคู่กันเนี่ย คิดว่าสมาคมจะเลือกปั้นใครให้เก่งก่อน แน่นอนสมาคมต้องเลือกจอร์ซีนาก่อน ยิ่งถ้านักมวยปล้ำคนไหนหุ่นดี แล้วแถมยิ่งหน้าตาดี พกมาด้วยอีกเนี่ย โอ้แบบนี้รับรองเลยว่ามีแววถูกดันให้เก่งแน่นอน นี่คือประตูด่านแรกเท่านั้น คนรูปร่างไม่ดี หรือหน้าตาไม่สวยไม่หล่ออะไร ก็อย่าเพิ่งเสียใจไป เพราะนี่ไม่สำคัญเท่ากับหัวข้อถัดไปอย่างหัวข้อนี้ ทักษะการปล้ำ ขึ้นชื่อว่ามวยปล้ำ นักมวยปล้ำจะต้องปล้ำเป็น ทำท่าทุ่มท่าล็อกได้ ทำไม่ได้สิแปลก มึงมาเป็นนักมวยปล้ำได้ไงวะเนี่ย หัวข้อนี้ครับ ถ้านักมวยปล้ำที่หุ่นไม่ดี หน้าตาไม่หล่อเหลา แต่ถ้านักมวยปล้ำเหล่านั้น มีทักษะการปล้ำที่โดดเด่น อันนี้แหละมีแววที่จะทำให้สมาคมผลักดันได้ และจะดูยังไงว่าคนไหนปล้ำเก่ง ง่ายๆเลยครับ นักมวยปล้ำคนนั้นจะต้องมีการใส่ท่าปล้ำที่ดูพริ้วไหว ท่าปล้ำสวย และใส่ยังไงทำให้เราดูว่า เอ้ยไอ้ท่านี้มันดูรุนแรง นอกจากนี้พวกเขายังมีการ acting ใส่ท่าหรือโดนท่ายังไงให้มันดูเจ็บปวดในตอนโดนท่าทุ่มหรือท่าล็อกต่างๆ อีกทั้งยังต้องประคองแมตช์ที่ไม่มีช่วงขาดตอน สามารถทำให้แมตช์ลื่นไหลไปตลอดทั้งแมตช์ได้ นักมวยปล้ำในปัจจุบันที่มีคุณสมบัติอย่างเช่น ไบรอัน เดนสัน เคนนี่ โอเมก้า เซธ โรลลินส์ เอ เจ สไตล์ พวกเขาเหล่านี้มีคุณสมบัติที่เอ่ยมาทั้งนั้น และที่ยกตัวอย่างมานี้ พวกเขาประสบความสำเร็จทั้งหมดเลย ถูกวางบทที่ดูดีดูเก่งตลอด และทีนี้ถ้าถามว่า และถ้าปล้ำได้ แต่ไม่เก่งอะไรล่ะ จะทำยังไงถึงดูว่านักปล้ำคนนั้นเก่ง มาดูหัวข้อนี้ หัวข้อที่สาม ทักษะการพูด นักมวยปล้ำที่พูดเก่งๆก็อย่างเช่น The Rock Stone Cold John Cena The Miz เอ็ม เจ เอฟ นักมวยปล้ำเหล่านี้ พวกเขามีความสามารถในการพูด จะพูดยังไงให้คนดูชอบ และจะพูดยังไงให้คนดูเกลียด โดยทักษะนี้น้อยคนนะครับ ที่จะสามารถทำให้ลื่นไหลได้ โดยส่วนใหญ่นักมวยปล้ำที่จะพูดก็พูดกันตามสคริปต์ที่กำหนดให้เท่านั้น ทำให้บางครั้งมันก็จะทำให้เราเห็นว่าพวกเขาดูพูดทื่อๆ เราไม่ค่อยรับรู้ความรู้สึกอะไร แต่ถ้านักมวยปล้ำคนนั้นพูดเก่ง พวกเขาจะพูดตามสคริปต์ที่เขียนไว้ก็จริง แต่พวกเขาจะใส่ตัวตนของเขาไปในการพูด ซึ่งมันจะส่งผลต่อความรู้สึกคนดูนะครับ เราอ่ะจะรับรู้ได้เอง ฟังออกหรือไม่ออกไม่รู้อ่ะ แต่เรารับรู้ความรู้สึกได้ ถ้าอยากเก่งและอยากให้สมาคมทำให้เก่งแล้วก็ แม้นักมวยปล้ำจะมีทักษะการปล้ำที่ไม่เก่งมาก แต่ถ้าพูดเก่งจนสามารถเข้าถึงอารมณ์ให้คนดูรับรู้ได้เมื่อไหร่ สมาคมก็จะผลักดันให้เก่งแน่นอน ดูอย่าง The Rock กับ The Miz เป็นตัวอย่างนะครับ และคนปัจจุบันที่เห็นได้ชัดก็คือ แอล เอ Knight วิธีสังเกตต่อมาคือ ตัวตน
ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor
เฮ้ย
เฮ้ย
มวยปล้ำอาชีพ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ character ที่นักมวยปล้ำได้รับ เก่งไม่เก่งต้องดูที่ character ยกตัวอย่างง่ายๆกับชายคนนี้ The Undertaker นักมวยปล้ำที่มี character ที่ชัดเจนที่สุดในวงการมวยปล้ำ Undertaker นั้นมีทักษะการปล้ำที่อยู่ในระดับกลางที่ค่อนไปทางดี รูปร่างที่ใหญ่โต และมีการพูดที่ดูเป็นเอกลักษณ์สุดๆ และสิ่งที่ทำให้เขาเก่งและประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือ character ของเขาที่ได้รับนั่นเอง มาร์ค คาราเวย์หรือที่เรารู้จักก็คือ Undertaker เขาถูกวาง character ให้ดูลึกลับ มีพลังไสยเวทที่อยู่ในตัว สิ่งเหล่านั้นทำให้ Undertaker ดูเก่งขึ้นมาทันที แม้จะไม่ต้องปล้ำก็ตาม แน่นอนครับ ยิ่ง character มันดูชัดเจนเท่าไหร่ ความเก่งมันต้องมีอยู่แล้วนั่นเอง แต่ character ที่ชัดเจนแบบนี้นั้น มันก็แบ่งได้หลายแบบนะครับ อันที่ดูจริงจังถ้าชัดแบบนี้ ยังไงมันต้องเก่งอยู่แล้ว แต่บางทีมันมี character ที่ดูวางไว้ให้มันดูตลก อันนี้รับรองได้ว่าโดนวางให้กากแน่นอน ฉะนั้นหัวข้อ character ขอวงเล็บไว้ว่า character ต้องแข็งแกร่งและต้องชัดเจนนะครับ นักมวยปล้ำมันถึงจะเก่ง และหัวข้อสุดท้ายในการสังเกตก็คือการ entertain มวยปล้ำอาชีพทุกสมาคมทั่วทั้งโลก คือกีฬาแห่งความบันเทิง นักมวยปล้ำจะต้องมอบความสุขให้กับคนดู ความสุขที่มอบให้ของนักมวยปล้ำนั้น มันอาจจะไม่เหมือนกัน บ้างก็พูดเก่งให้คนดูประทับใจ บ้างก็ปล้ำเก่งให้คนดูสะใจ และบ้างก็ใช้ character ที่เขาได้รับให้คนดูรับรู้เอง โดยสาย entertain ที่เก่งๆ ก็มีฮองโฮแกน จอห์นซีนา เดอะร็อก ทริปเปิลเอช แต่ยุคนี้ต้องยกให้เขาคนนี้เลย โรมันเรนส์ ยืนหนึ่งในเรื่องนี้ที่สุด แม้ทักษะการปล้ำของเขาจะอยู่ในขั้นปานกลาง แต่การ entertain ของชายคนนี้ทำได้ดีมากจริงๆ เราจะเห็นในการปล้ำชิงแชมป์ หรือแมตช์สำคัญจะเห็นว่าในช่วงแรกๆโรมันเรนส์มักจะเล่นกับคนดูอยู่ตลอดเวลา และแน่นอนว่าคนดูก็เล่นไปกับเขาด้วย โดยทั้ง ห้า วิธีที่เรากล่าวไป หวังว่าคุณผู้ชมจะ get กันนะครับว่า จะดูยังไงว่านักมวยปล้ำคนนั้นเก่ง โดยเราต้องสรุปด้วยว่านักมวยปล้ำนั้นเก่งแบบไหน เก่งยังไง เก่งเพราะรูปร่าง เก่งเพราะทักษะ เก่งเพราะปาก หรือจะเก่งเพราะ character หรือจะเก่งเพราะ entertain เก่งในมวยปล้ำนั้นมันไม่เหมือนเก่งในที่อื่นนะครับ ความเก่งในมวยปล้ำนั้นมันไม่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญเก่งแบบไหนที่จะทำให้พวกเขาได้โดดเด่น มีชื่อเสียงอยู่ตลอดได้ และเก่งแบบนี้นี่แหละ คืองานยากที่สุดที่นักมวยปล้ำจะต้องทำมันให้ได้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ